ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับนี่เลยครับผม OPPO A หนึ่งหก รุ่น Ram สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ เห็นหัวชาร์จสายชาร์จแบบนี้แล้วก็แน่นอนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าแบตเตอรี่จนหมดเกลี้ยงเนี่ย ไปจนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่สำหรับเจ้า OPPO A หนึ่งหก รุ่นนี้นะครับผมก็ราคาค่าตัว ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับรุ่น Ram สี่ ROM หกสิบสี่ เนาะส่วนรุ่น Ram สาม ROM สามสิบสอง เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ว่าตัวนั้นอ่ะจะมีวางจำหน่ายในช่องทางออนไลน์นะครับก็คือ Lazada แบบ Exclusive อย่างเดียวเลยนะครับผม โอเคตัวหัวชาร์จของเขานะครับจะจ่ายไฟอยู่ที่ ห้าโวลต์ สอง เอ นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพิเศษหน่อยก็คือตัวพอร์ตของเขาเนี่ยจะเป็นตัว Type C เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตัวอุปกรณ์นะครับเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ผมเอาออกมาจากกล่องนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต set up สายก่อนแป๊บหนึ่ง ผมก็ set up สายเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยเนาะ แชมแล้วก็ขออนุญาตจับเวลาครับผม ตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับผมเล่นจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับก็คือมันจะไม่เหลือศูนย์นะแต่ว่ามันจะเปิดมาเนี่ยจะมาน่าจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยบังคับปิดเลยนะครับ ก็มาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างพอร์ตเป็น ยู เอส บี-C เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตัวระบบชาร์จเนี่ยก็ยังเป็นตัว สิบ วัตต์เนาะยังไม่ได้เป็นตัว สิบแปด วัตต์นะครับก็ยังเป็นชาร์จธรรมดาก็มาดูกันว่าตัว ห้าพัน มิลลิแอมป์ของเขาเนี่ยกับชาร์จธรรมดา สิบ วัตต์เขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้า OPPO A หนึ่งหก รุ่นนี้ก็ราคาค่าตัวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาพร้อมกับ Ram สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับก็เอาเป็นว่าหลายๆแบรนด์ช่วงนี้นะครับก็มีการปรับราคาขึ้นเนาะเพื่อนๆก็ลองเช็คราคาดูดีๆแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวนี่นะครับตัวแบตเตอรี่ของเราก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะทำเหมือนคนที่แบบว่าใช้งานปกติทั่วไปนะครับก็จะเปิดตัว Wi-Fi ไว้ด้วย โอเคให้มันแบบเหมือนเราใช้งานปกติทั่วไปนะครับผม ตอนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสเปคของเขานะครับเจ้า OPPO A หนึ่งหก นะครับก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดห้า เนาะ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นตัว Mediatek Helio จี สามสิบห้า นะครับ Ram สี่ ROM หกสิบสี่ แบตเตอรี่ที่เรา test ชาร์จกันในครั้งนี้เนี่ยก็ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับชาร์จเนี่ยยังเป็นชาร์จธรรมดา สิบ วัตต์เนาะ ก็โอเคงั้นผมขออนุญาตปล่อยให้ตัวชาร์จเขาชาร์จไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงว่า ได้แบบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเขาใช้เวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูกันว่าจาก เก้าสิบ ไปถึง หนึ่งร้อย เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่เนาะโอเคครับ ตอนนี้เวลาได้ล่วงเลยมา สอง ชั่วโมงกับอีก สิบหก นาทีนะครับผมแบตเตอรี่ของเราได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ โอ้โห ก็โอเคครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆเนาะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าหัวชาร์จของเขาเนี่ยจะเป็นตัวชาร์จ สิบ วัตต์นะครับ ก็จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจนแบบเครื่องบังคับปิดเนี่ยมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เวลา สอง ชั่วโมงกับอีก สิบหก นาทีนะครับสำหรับเจ้า OPPO A16 นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับแบบใช้งานเรื่อยๆเนาะเพราะว่าตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็มีความอึดค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่า ตัว สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยจาก เก้าสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อย เนี่ยเขาจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราชาร์จแบตมาได้ สอง ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นาทีนะครับแบตเตอรี่ของเราก็เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วขออนุญาต กดหยุดแล้วกันครับผมโอ้โหเกือบสามชั่วโมงครับกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ถามว่ามันเร็วมากไหมมันก็อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับแต่เอาเป็นว่าเน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเนาะคนที่แบบไม่ได้ต้องการเร่งรีบอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าราคาเขาประมาณนี้เนาะแต่ที่สำคัญเขาได้เป็นพอร์ต Type C ด้วยนะครับก็โอเคเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเวลาชาร์จก็ สอง ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีครับตัวนี้นะครับถ้าชาร์จ สามสิบ นาทีแรกเนี่ยได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหกสิบ นาทีได้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ นาทีนะครับได้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สอง ชั่วโมงเนี่ยได้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากศูนย์จากเปิดเครื่องไม่ติดนะครับจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาไป สอง ชั่วโมงกับ สิบหก นาทีแล้วก็จากเปอร์เซ็นต์ที่ เก้าสิบ มาจนถึงเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งร้อย ตรงนี้นะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ สามสิบแปด นาทีครับโดยรวมแล้วก็จาก ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อย นะครับ สอง ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบห้า นาทีนะครับผมสำหรับเจ้า OPPO A สิบหก นะครับก็แรมสี่ รอมหกสิบสี่ ราคาขาย ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จ สิบ วัตต์ปกตินะครับแต่ว่าเป็น Type C เนาะโอเคครับผมคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่าใช้งานเจ้า OPPO A สิบหก อยู่นะครับก็เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆชาร์จแบตมาได้สักประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยก็ไม่ต้องรอเต็มร้อยเนาะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่ เก้าสิบ ไปจนถึงเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งร้อย เนี่ยเขาจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะเนาะโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับยังไงก็นี่ครับผมเที่ยงคืนเลยนะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันโอเคครับผม